สวัสดีค่ะเพื่อนวันสบายเมื่อคืนก็ โดนพายุเข้านะคะมะเขือเทศล้มหมดเลยเรายังไม่ทันได้ผูก ก็มันมีต้นใหญ่บ้างต้นเล็กบ้างเราคิดว่าเออยังมันอย่างเงี้ยไซส์เนี้ยมันน่าจะผูกได้แล้วแต่มันมีไม่เยอะ มันก็จะมีไซส์ที่เล็กกว่าผลว่าคืนเดียวต้นล้มหมดเลยนะคะเพื่อนๆก็ ก็ต้องทยอยปลูกตอนนี้ปีนี้เราก็จะผูกไม่เหมือนปีก่อนๆที่เราเคยแนะนำนะ ก็คือจะไม่ไม่ผูกเป็นเชือกปมแบบเงื่อนเงื่อนกระตุกได้แบบหลวมๆอ่ะ ขยายถ้าเกิดใครดูก็คือปมของเราจะขยายให้ใหญ่ก็ได้เล็กก็ได้นะ แล้วที่เราสอนผูกไปก็คือปีนี้เราจะเปลี่ยนแล้วเป็นเชือกไนล่อนนะปกติถ้าในโรงเรียนเนี่ยมันจะเป็นเชือกสีขาวๆเชือกผ้า ก็ ตอนนี้เราไม่ได้ซื้อเรามีไนล่อนเยอะมากเราก็ใช้ไนล่อนก็คือการผูกก็คือพันพันวนวนวนต้นขึ้นก็คือจะไม่มีการผูกเป็นปมใดๆทั้งสิ้นแล้วเราก็ถือโอกาสเอาหลอดเอาหลอดที่เรากัน เดี๋ยวแปะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะก็คือกันที่เอ่อตัว จิ้งหรีดมากัดกินนะเอาออกไปเลยแล้วก็มันก็จะมีรากเดี๋ยวเบียร์แปะคลิปให้เดี๋ยวเบียร์แปะรูปให้นะก็คือมันจะมีมีรากเราก็ใช้ดินกลบดินกลบให้เรียบร้อยบางต้นก็มีบางต้นก็ไม่มีก็ขึ้นอยู่กับความชื้นโคนต้นนะ ก็กลบให้เรียบร้อยแล้วก็พันขึ้นไปตอนนี้ต้นนี้ล้มอ่ะเบียร์ก็เลยจะสาธิตก็คือเบียร์ทำงานมือเดียวไม่ค่อยถนัดเนาะเบียร์ก็เลยเอาเชือกอะพันไม่ได้อะไรเยอะเลยก็คือดึงเชือกมาแล้วก็พันแล้วก็เอากรรไกรทับไปก่อนแค่เนี้ยแล้วเดี๋ยว เบียร์ก็จะ พันขึ้น มือเดียวนี่จะทำได้ไหมไม่แน่ใจ <laughs> ทำไม่ได้ <laughs> ก็ อ่ะเดี๋ยวเบียร์พันพันให้เสร็จก่อนแป๊บนึง อุ้ย อ่ะโอเคหาอุปกรณ์เสริมได้แล้ว อ่ะพันให้ดูนะคะ ก็พันขึ้นอย่างนี้เลยค่ะ นี่แล้วคนไม่ชอบพกขาตั้งกล้องนะเพื่อน <laughs> แล้วก็มาทำงานลำบากถึงพกขาตั้งกล้องก็กว่าจะตั้งขาได้ได้มุม ก็ใช้เวลาเหมือนกันนะคะก็คือค่อยๆพันไปค่ะถ้า เราให้ต้นมันตั้งตรงได้เท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะคะ อาจารย์สามัคคีบอกว่าเมื่อกี้ปรึกษาแกเนาะแกบอกว่า ของผมงดน้ำรอเลยก็คือต้นมันจะไม่อวบน้ำมันจะดัดง่าย ตอนนี้ของเราไม่ได้งดน้ำต้นค่อนข้างมีความอวบน้ำนะคะทำต้องระมัดระวังนะคะแล้วเราก็ตัดแขนงไปเลย ก็คือถ้าใบเป็นโรคอะค่ะ มันก็จะมีใบที่เป็นเชื้อราบ้างอะไรบ้างเงี้ยเนี่ย ใบเป็นเชื้อรา นี่เบียร์ไม่ได้ดูหน้ากล้องเลยนะเพื่อนๆก็เลยไม่เห็นแล้ว ก็คือตัดออกเลยนะคะ แล้วก็ เมื่อกี้เจอแบบบางต้นก็ติดดอกข้างบนแล้ว ก็เอาออกเลยนะคะ อันนี้แขนงเยอะมากต้นนี้ค่อนข้างสมบูรณ์ก็เลยทำคลิปให้เพื่อนๆดูเมื่อเช้าก็ไม่มีอารมณ์จะทำนะแบบว่าเห็นแล้วแบบหมดลมอ่ะ หมดลมกันเลยทีเดียว <laughs> ก็ ก็ประมาณอ่ะก็ประมาณนี้ค่ะ ก็คือ ผูก ต้นแล้วเรียบร้อยแล้ว สวยงามแล้ว ไหนเห็นกันแล้ว ก็ค่อยๆทยอยทำไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ไม่มีแดดก็ทำงานได้ทั้งวันร่มๆ ก็ดูใบไหนมันเป็นโรคอะไรก็ก็ค่อยๆเอาออกไปนะคะเพื่อนๆ ก็ถ้ามันมีดอกข้างบนก็ ตัดดอกก่อน เมื่อกี้เบียร์เจอหนึ่งต้นเนาะโซลาริโนออกดอก ก็ก็เลยทำการตัดตอนเข้าไปเรียบร้อยแล้ว โอเค คลิปนี้ก็ ปัญหาเนาะให้เพื่อนๆดูแล้วก็การแก้ปัญหาของที่สวนค่ะ นั้นก็คลิปนี้ลาก่อนค่ะ บ๊ายบายจ้า